กองทัพภาคหนึ่งผมฟันธงลงไปได้ว่าผูกพันกับผลประโยชน์ชายแดนมากจนเกินไป ล่าสุดกองทัพภาคหนึ่ง ให้เปิดด่านที่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด แล้วยังเสือกไปบอกให้เขมรบอกให้เปิดด้วย ท่านผู้ชมครับผมอับอายขายหน้าชิบหายเลย คุณอมฤต ผมไม่รู้เป็นฝีมือคุณหรือเปล่านะแต่คุณทำได้ยังไง ถ้าคุณบอกว่าควรที่จะเปิด คุณเอาเรื่องนี้มาแล้วถกเถียงกัน เพราะอะไรแต่ไม่ใช่คุณไปเปิดแล้วคุณไปบอกเขมรให้เปิดด้วย ผมรับไม่ได้จริงๆขณะถึงทัพภาคสองตำรวจของเขาทหารของเขาไปเหยียบกับกับดักระเบิดของเขมรจนขาขาด แต่ภาคหนึ่งของคุณเสือกจะไปขอให้เขมรมันเปิดด่านเพราะเขาคุณจะไปเปิดด่านเพราะคุณบอกว่าจะได้มีสินค้าไหลเข้าไปหาเขมรได้ ทุเรศชิบหายเลยท่านท่านแม่ทัพ ผมไม่รู้ท่านคิดได้ยังไง อ่ะผมเอารูปให้ดู ท่านอย่าโกรธผม ผมชื่อสนธิลิ้มทองกุล เจ้าของวลีความจริงมีหนึ่งเดียว ใช้ธรรมของหลวงตามหาบัวนำหน้า อะไรที่ไม่ใช่ความจริง ผมไม่พูดแต่ถ้าอะไรเป็นความจริง ให้คุณเป็นผบ.ทผบ.ทบ.ผมก็จะพูด สำหรับผมและมันมีความหมาย ท่านผู้ชมรู้มาขอเอาเล่าประวัติพลโทอมฤตให้ฟัง เป็นลูกศิษย์เอกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สมัยที่พลเอกประยุทธ์เป็น นายกรัฐมนตรี พลโทอมฤตนี้เป็นหัวหน้าศูนย์รักษาความปลอดภัย ให้ ท่านผู้ชมไม่สังเกตหรือว่า เวลาประชาชนบริจาคเงินมาให้กองทัพภาคสอง หลายคนที่ ยังเดินในทุ่งลาเวนเดอร์อยู่ ไม่รู้เรื่องข้อเท็จจริงซึ่งผมไม่ตำหนิเขา เขาจะไปรู้เรื่องดีถ้าผมได้ไง บอกว่าต้องแบ่งเงินบริจาคก้อนนี้ให้กองทัพภาคหนึ่ง ด้วยได้ไหม ผมพูดกับอาจารย์ปานเทพผมบอกให้อาจารย์ปานเทพ ภาคหนึ่งนี่ผลประโยชน์เยอะนะ ทหารภาคหนึ่งนี่มีเงินมีทองไม่ใช่ไม่มีเงินไม่มีทองนะ ไล่ไปเลยนะ เอาเฉพาะด่านจันทบุรีกับตราดนี่เท่าไหร่ละ เปิดด่านที จะมาอ้างว่าทำไม่มีการค้าขายตามปกติ คุณคิดจะเปิดผมไม่ว่าแต่คุณเอาเรื่องที่คุณคิดจะเปิดมาพูดคุยกันก่อนได้ไหม เข้าสภากลาโหมก่อน คุยกับผบ.ก่อน ไม่ใช่คุณจู่ๆคุณไปเปิดเลยแล้วคุณไปบอกฝั่งเขมรให้เปิดด้วย เป็นเรื่องที่ผมอับอายขายหน้าชิบหายเลยว่าทำไมทหารไทยแม่งถึงเป็นอย่างนี้ แล้วเป็นถึงแม่ทัพภาคหนึ่ง คุณต้องมีคำตอบมานะ ท่านผู้ชมรับเหมือนผมรับได้ไหม อีกคนหนึ่ง พลเอกทรงวิทย์ผู้บัญชาการฐานสูงสุด ท่านเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ ท่านอยากเปิดด่านเหลือเกิน ท่านให้สัมภาษณ์ ท่านบอกว่า พูดแบบเท่ การรักษาอธิปไตยของชาติเป็นสิ่งที่เราครอบครองอย่างยาวนานตามแผนที่การปฏิบัติกัน อยากให้มีการพูดจากันแบบทวิภาคีต่อไปในอนาคต ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดครับ ท่านจะพูดจาแบบทวิภาคี อยากพูดก็พูดไป แต่ สิ่งที่เขมรมันรุกแผ่นดินไทยอยู่ทุกวันนี้วางกับระเบิดอยู่ทุกวันนี้ ท่านจะว่ายังไง มีแต่เราต้องจัดการกับเขมรที่มันมารุกเราก่อนให้มึงถอยออกไป แล้วมึงต้องรับผิดชอบในการวางกับระเบิดเพราะมึงไม่มีสิทธิ์ที่จะมาวาง พื้นที่ช่องบกมันเป็นพื้นที่ของประเทศไทย ท่านพูดได้ยังไง มีหนำซ้ำ ท่านทะลึ่งพูดออกมาอีกว่า อยากเห็นการเปิดด่านเพื่อให้การค้าขายการเดินทางข้ามแดนสะดวกมากยิ่งขึ้น การเจรจาเปิดด่านเราควรเปิดพร้อมกันดีหรือไม่ ท่านไม่รู้เลยหรือว่าการปิดด่านนั้นก็คือการกดดันเขมร แล้วท่านคุณทรงวิทย์ผู้บัญชาการสูงสุดท่านคิดยังไงกับ ท่านแม่ทัพภาคหนึ่งล่ะ ก็ที่ไปเปิดด่านไงที่จันทบุรีกับตราดแล้วขอให้เขมรเปิดด้วยแล้วโดนมันตอกหน้ากลับมาบอกกูไม่เปิดถ้ามึงจะเปิดมันพูดเลยนะก็เปิดทั้งหมดทุกด่าน <coughs> ศักดิ์ศรีทหารไทยทหารในพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทหารไทยของประชาชนไทย ของพวกคุณมันอยู่ที่ไหนวะ คุณตอบผมมาดิ คุณทรงวิทย์คุณรู้หรือเปล่าว่า คุณแค่พูดอย่างนี้เนี่ย ประชาชนที่เขาฟังคุณพูดเนี่ย เข้ามาคอมเมนต์ด่า คุณอย่างหูดับตับไม่ไม่มีชิ้นดีเลย เรียกว่ายับเยินไปหมด เสียทุกช่องทาง คุณอยากจะฟังตัวอย่างไหมเดี๋ยวผมจะขุดขึ้นมา มีคนใช้ชื่อว่าพี่เผือกไปทั่วไทย เขียนคอมเมนต์ อวยคุณทรงวิทย์ว่าไงถามหน่อยเธอมันเคยเห็นหัวพวกคุณบ้างไหม หมายถึงเขมรนะ นี่มันเป็นเรื่องบ้านเรื่องเมือง อย่าเสือกมาทำหล่อมันทุเรศ พวกมันถึงไม่กลัวทหารไทยไงซึ่งจริงๆ พวกมันไม่กลัวทหารไทยก็เพราะว่ามีคนอย่างพลเอกทรงวิทย์ และแม่ทัพภาคหนึ่งมันถึงไม่กลัวไง สักวันหนึ่งผมจะพูดถึงกองทัพไทยบกเรืออากาศหมด ว่ามันถึงเวลาต้องรื้อโครงสร้างใหม่ปรับปรุงใหม่ เรามีนายพลที่สบายสบายเยอะเหลือเกินตีกอล์ฟผลประโยชน์ผูกกัน แต่ไอ้คนชิบหายไปป่วงก็คือทหารระดับล่างที่ ต้องมายันกัน เรามีนายพลมากเกินไปหรือเปล่า คุณทรงวิทย์คุณเป็นส่วนเกินไหมที่คุณเป็นนายพล คุณรุ่งทิพย์เพเตอร์จะยอมเขมรนะครับคุณเอกเจษฎาดีจัง เขาขู่ให้เรารีบเปิดด่าน ก่อนอีกห้าชั่วโมงจะเปิดตามไอ้เราก็อางั้นเราพร้อมกันได้ไหมเฮ้อสภาพ พระพิราบเทพอสูรก็เป็นเสียแบบนี้ ไปกลัวอะไรกับพวกมัน ปิดถาวรเลยจะเปิดทำไม เสกสรรเขียนสีอ่อน ปิดด่านยาวๆไปเลยครับท่าน ห้ามเข้าออกเด็ดขาด อย่ายอมอ่อนข้อจนดูอ่อนแอเขาประกาศชัดแล้ว ข่มประเทศไทยมาตลอดทุกจุดที่ไม่มีทหารไทยดูเขาจะยึดเอาหมดเศร้าครับ ถ้าท่านไม่ป้องกันประเทศอย่าอ้างเลยครับว่าประชาชนเดือดร้อน ถ้าเขายึดเอาเหมือนภูมะเขือจะปล่อยเขายึดอีกหรือครับท่าน คุณวันชาติพดุงเพชร จะเปิดหรือจะเปิดก็ปิดก็เอาสักอย่างไปเลยอย่ามัวกะมิดกะเมียนเปิดเปิดปิดปิดเปิดไปเลย เอาให้มันเด็ดขาดรู้เรื่องไปเลยอย่าทำเป็นไม้หลักปักที่เลนหน้ารำคาญ พี่ป๋าทำไมประเทศไทยตอนนี้ถึงได้อ่อนแอมาก เหมือนประเทศไทยป่วยหนักเลย ประชากุลพยง ทำอะไรเป็นรองเขาทุกเรื่อง ไม่เคยได้เปรียบเคยสักครั้งเช่นตาเมือนทมถ้ามันเป็นของไทยจริงทหารไทยทำไมไม่ผลักดันมันออกไป ปล่อยให้มันเข้ามาทำไมถามทหารไทยทีคนไทยแค่ล้ำแดนมานิดเดียวมันจับ วีระสมความคิดและไม่ได้ล้ำแดนด้วย ไอ้พวกนายพลเอกทั้งหลายสมรู้ร่วมคิดไอ้พวกเขมร จับวีระสมความคิด และเหตุใดฝ่ายมันล้ำแดนเราเราไม่ผลักดันไม่จับมันบ้างกลัวอะไร เกียรติศักดิ์ทะเกิงสุข ผลประโยชน์ล้วนๆเม็ดเงินมหาศาลพืชผักมันสำปะหลังข้าวโพดข้าวเปลือกนำเช่าเช่าจาก เขมรช่องทางธรรมชาติโดนจับพอมันจ่ายเงินก็ปล่อยมันเข้ามา คุณทรงวิทย์ครับ นี่คือตัวอย่างน้ำจิ้มกับความเห็นของประชาชนต่อท่าทีของพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผบสส ท่านทำตัวเป็นพระเอกหล่อเท่ ยื่นไมตรีให้เขมร เอารัดเอาเปรียบเราทุกอย่าง คนไทยเขารับไม่ได้ หลายคนตั้งข้อสงสัยแล้วว่าที่ทหารไทยมีท่าทีเช่นนี้ก็เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา มันมีผลประโยชน์การเปิดด่านใช่ไหมล่ะ พ่อแม่พี่น้องครับ เคยที่เคยคิดขอให้ทหารปฏิวัติยา อย่าไปคิด ไอ้ทหารยุคนี้แม่งผลประโยชน์อย่างเดียว ผลประโยชน์อย่างเดียว พอรู้ว่ามีเหตุการณ์ตึงเครียดมีคนเชียร์ทหาร กองทัพอากาศแม่งผลักดัน เครื่องบินกริปเพนกองทัพเรือเสนอว่าขอให้ของงบประมาณมาทำท่าเรือที่พังงา คนในกองทัพเรือไม่เอ่ยชื่อก็แล้วกันพูดมาบอกว่าถ้าอย่างนั้นให้อเมริกามันทำไหมแล้วให้มันมาตั้งฐานทัพนี่คือความคิดของทหารไทยหรือไง <coughs> และทหารไทยก็ทำบกก็จะเปิดด่าน เพราะว่ามีผลประโยชน์ในการเปิดด่าน นี่เผลอแป๊บเดียวจะชั่วโมงแล้วนะ
สี่สิบสี่นาทีครับ
สิบสี่นาที ยังมีอีกนะ ท่านผู้ชมครับ เอาข่าวนี้สักข่าวแล้วกัน วันนี้เครียดไหมท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเสียใจไหม ที่ทหารเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ทหารแล้ว ผมสงสารไอ้พวกทหารที่อยู่แนวหน้าที่ไปเหยียบกับดักระเบิด ผมสงสารที่ต้องยันอย่างเขมร ก็นายมันใช้ไม่ได้อะ นายมันไม่เด็ดขาดอะเฮ้ยมึงต้องอย่ายอมมันกูก็ไม่ยอม ใครก็ตามคิดที่จะเปิดด่าน ต้องเป็นคนอย่างพลเอกทรงวิทย์หรือแม่ทัพภาคหนึ่งบอกให้เปิดไม่ได้ มีแต่ปิดตลอดไป จนกว่ามันจะยอมเรา หรือไม่ก็บอกว่าเฮ้ยเอาฐานไปล้อมปราสาทตาเมืองทมไม่ให้มันขึ้นไม่ให้มันขึ้น ไม่ทำกัน ชอบเท่ชอบหล่อ แล้วพ่อแม่พี่น้องจะ หวังให้ฐาน จุกนี้ปฏิวัติอย่าไปหวังมันความหวังอยู่ที่พวกเรา อย่าไปเอาใจใครอย่าไปเชียร์มัน ให้รู้ว่าทหารเนี่ยแม่งกินกันคอร์รัปชันกันหนักพอสมควรในหลายรูปหลายแบบ มันไม่ใช่เทวดา ยิ่งเห็นผู้ใหญ่ลักษณะแบบนี้นะ ยิ่งทำให้เราดูถูกเหยียดหยามทหารไทย แล้วเราเห็นใจทหารไทยที่มันอยู่เบื้องหน้า แนวหน้า โคตรสงสารเลยทหารที่ไปเหยียบกับกับ กับดักระเบิดอ่ะ คุณทรงวิทย์คุณไปเยี่ยมเขามาหรือเปล่าฐานะผู้บัญชาการทหารสูงสุด คุณไปเยี่ยมมันหรือเปล่า ผู้บัญชาการทหารบกล่ะเงียบสนิท เงียบกริบ สรุปแล้วเราพึ่งใครได้ในประเทศนี้ กราบไหว้บูชาพระก็พึ่งไม่ได้ ไม่รู้พระองค์นี้แม่งเป็นยังไง จะพึ่งทหารเกี่ยวอธิปไตยชาติก็พึ่งไม่ได้ พึ่งอะไรไม่ได้เลยพ่อแม่พี่น้องครับ และท่านท่านพ่อแม่พี่น้องไม่คิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเศร้าเหรอ ผมนี่เศร้าชิบหายเลย เจ็ดสิบแปดปีผมเห็นทหารมาเยอะแล้ว ผมเห็นทหารที่นักเลงใจถึงถึงไหนถึงกัน แล้วผมมาเห็นทหารที่หน่อมแนม ปลกเปลี้ย ผูกพันกับผลประโยชน์ ไอ้กองทัพภาคหนึ่งตามริมชายแดนนี่ขึ้นชื่อมานานแล้วเรื่องผลประโยชน์ กับด่าน ทำไมผมจะไม่รู้ผมไม่ได้กินแกลบนะ ผมอยู่รู้สึกเช็คเรื่องราวต่างๆพวกนี้ตั้งแต่สมัยพวกคุณยังเป็นแค่ในร้อยเอง ทั้งทรงวิทย์ ทั้งแม่ทัพภาคหนึ่ง และนี่แม่ทัพภาคหนึ่ง คุณเป็นคนสนิทของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรี ที่ต้องซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อ สถาบันกษัตริย์ผมเริ่มไม่เข้าใจแล้วผมเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ยไอ้คำว่าจงรักภักดีของคุณนี้ก็คือวลีที่เกิดขึ้นมา เพื่อทำให้คุณเท่หรือเปล่า ถ้าคุณจงรักภักดีคุณต้องรู้นะว่า <coughs> ถ้าคุณปล่อยให้ประเทศไทยสูญเสียพื้นที่ ริมชายแดนจากเรื่องที่คุณทำพวกนี้ไป แปลว่าอะไร แปลว่ารัชกาลที่สิบ ยุคของท่านจะเป็นยุคที่ไทยเสียดินแดน นี่หรือความจงรักภักดีคุณให้ นี่หรือความจงรักภักดีที่คุณให้เขาให้ท่าน เสียดายคนหนึ่งก็พลโทกำลังจะขึ้นพลเอกอายุราชการอีกสี่ปีเกษียณปีสองพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบสองอีกคนหนึ่งคือทรงวิทย์หนุนภักดี บิดาคือพลเอกอิสรพงษ์หนุนภักดีชาติตระกูลทหารทั้งชาติ แต่คิดอย่างนี้ได้ไง คิดได้ยังไง